สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้เนี่ยครับก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งสูตรการเฮ็ดไฟหน้ารถให้มันสวยใสใกล้เคียงกับมาจากโรงงานนะครับ ซุมื้อเนี่ยนะครับก็ไฟหน้ารถส่วนมากก็ สิเป็นพลาสติกแทบทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าเมื่อการใช้งานนานไปนานไปนะครับ หลังจากปีที่ 7 ปีที่ 8 แล้วนะครับ พลาสติกมันก็สิเริ่มตายนะครับเพราะว่าโดนแดด โดนฝน โดนลมนะครับ เคลือบภายนอกนะครับ มันก็สิเริ่มเหลืองเริ่มซีดนะครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมา เฮ็ดไฟตารถให้มันสวยเทียบเท่ากับมาจากโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับตอนแรกผมก็ต้องใช้ ผ้าครอบจั่งซี้นะครับ เป็นชุดซีลพลาสติกนะครับครอบไว้นะครับ เพราะว่า ต่อไปจะเป็นการใช้กระดาษทรายขัดนะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็สิไปจบที่การ ใช้แลกเกอร์พ่นนะครับก็เลยต้อง มีชุด ปกป้องนะครับบ่ให้ถูกสีรถนะครับ เริ่มต้นโดยการใช้ กระดาษทรายเบอร์ 600 นะครับ นะครับก็ชุบน้ำ แล้วก็น้ำแล้วก็ใส่น้ำยาล้างจานเพื่อจะขัดเอาผิวนอกของโคมไฟตารถนะครับ เบอร์ 600 นี่ผมก็ขัดอยู่ประมาณ 10 นาทีนะครับ แล้วก็มาเบอร์ 800 อีก 10 นาทีนะครับ หลังจากนั้นก็ล้างลงเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่าคราบที่ไหลลงมานะครับ จะเป็นคราบเหลืองของเปลือกภายนอกของ ไฟตารถทั้งสิ้นนะครับ บ่ต้องห่วงว่ามันสิบางนะครับ เพราะว่ากรอบไฟตารถนี่เขาเฮ็ดมาประมาณ 4-5 มิลลิเมตรอยู่แล้วนะครับ แค่เราตรงที่เราขัดน่ะแค่ประมาณแค่ 0.05 มิลลิเมตรนะครับ ยังมีความคงทนแข็งแรงอยู่ หลังจากนั้นก็ใช้เบอร์ 1,000 เบอร์ 1,000 ขัดอีกจัก 10 นาทีนะครับ เราก็ตามด้วยเบอร์ 1,500 นะครับ เราผมก็เก็บที่เบอร์ 2,000 นะครับ บัดนี้ก็ จะทำการพ่นแลกเกอร์นะครับ ผมก็ใส่ไดร์เป่าจักหน่อยนะครับ เพื่อจะให้ผิวเคลือบภายนอกมันแห้งนะครับ หลังจากผิวได้แห้งแล้วนะครับ ผมก็ใส่แลกเกอร์นะครับ ซึ่งเป็นแลกเกอร์ที่เคลือบรถยนต์ทั่วไปนะครับ พ่นไปครั้งแรกนะครับ อย่าให้ไหลนะครับ พี่น้องนี่เคล็ดลับก็คือห้ามให้ไหลพ่นใจเย็นๆไปเป็นรอบแค่ให้เสมอหน้านะครับ ทิ้งไว้อีกจัก15 นาทีนะครับ ปล่อยให้เขา แห้งนะครับแล้วก็มาพ่นรอบที่2ทับนะครับ รวมๆแล้วไฟหน้า2ข้างนี่ครับผมก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ เอาละครับมาเบิ่งภาพหลังจากที่เรา ทำการสำเร็จแล้วนะครับ หนึ่งละเฮ็ดให้ไฟตารถเรามองส่องสว่าง อีกอย่างหนึ่งถ้ามันสวยใสขึ้นนะบุคลิกของรถเราก็ดูดีขึ้นนะครับ โอเค ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะนะครับ มีหยังดีๆก็สิมาเว้าสู่ให้พี่น้องฟัง นำกันในเที่ยหน้านะครับ เราพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ